อ่ะทีนี้จากเรื่องของสุขภาพค่ะคุณผู้ชมมาแลในเรื่องของราคายางมั่งตอนนี้ชาวสวนยางยิ้มได้ใช่ไหมนะคะเกษตรกรชาวสวนยางก็ขอบคุณรัฐบาลค่ะที่มาทำให้ราคายางพาราสูงในรอบสิบสองปีค่ะในขณะที่ผู้อำนวยการ
ยิ้มได้ครับ
ตลาดยางพาราตลาดยางสุราษฎร์ธานีนะก็บอกว่าถึงหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะคะผลสำเร็จของรัฐบาลที่ยกมาตรฐานเปิดตลาด อี ยู นั่นเองค่ะ โดยเรื่องนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าที่สำนักงานตลาดกลางยางพาราจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ได้มีการประมูลยางพาราประจำวันค่ะปรากฏว่าผลประมูลยางแผ่นรมควัน อาร์ เอส เอส นะคะชั้นสามได้ราคาสูงสุดนะพี่เบาเกลียงอยู่ที่เก้าสิบหกจุดหกหก
อืม
บาทต่อกิโลกรัมโดยบริษัทไทยหัวยางพาราจำกัดมหาชนเป็นผู้ประมูลได้และก็สูงว่าราคากลางเปิดตลาด แปดจุดศูนย์เก้า บาทค่ะก็ตั้งเอาไว้ที่แปดสิบแปดบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ต่อกิโลกรัมและก็ปริมาณยางน้ำหนัก สี่แสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัมซึ่งก็เป็นราคาที่สูงที่สุดในรอบสิบสองปีค่ะนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เลยค่ะ
ครับส่วนยางกรถ้วยนะครับนะตอนนี้บริษัท เอ็นเทค โพลิเมอร์จำกัดเป็นผู้ประมูลในราคาสูงสุดนะครับแปดสิบ แปดสิบบาทสามสิบห้าตังค์ต่อโลนะครับสูงกว่าราคากลางที่เปิดไว้แปดบาท จากที่ตั้งไว้เจ็ดสิบสองบาทสามสิบห้าตังค์ต่อโลปริมาณยางเนี่ยสองแสนสี่หมื่นว่าว่าโลนะครับได้ราคาสูงสุดกว่าตลาดอื่นๆนะครับกว่าสิบบาทนี่เป็นราคาเริ่มเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะแต่ตอนนี้เนี่ยขยับถึงร้อยเรียบร้อยแล้วแล้วครับน้องยิ่งออม
อืม ค่ะ อืม
ราคาต่างๆขยับขึ้นนะครับเรื่องนี้ทางด้านของนายยานกิจอารุรินครับผู้อำนวยการสำนักงานตลาดกลางยางพาราสุราษฎร์ธานีแกก็เปิดเผยนะครับปัจจัยที่ราคายางพารายางแผ่นรมควันเพิ่มสูงขึ้นมาจากที่รัฐบาลนำโดยนายสิทธาทวีสินนายกรัฐมนตรีนะครับและก็ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เดินหน้าเปิดตลาดยางสหภาพยุโรปที่เรารู้จักกันในนาม อี ยู นะครับตามกฎหมายว่าด้วยสินค้าปลอดภัยจากการตัดไม้ทำลายป่าหรือว่า อี ยู ดี อาร์ โดยดำเนินการนำร่องที่ตลาดกลางยางพาราสุราษฎร์ธานีนะครับคิกออฟกันไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานั่นเองครับ
อืมนะคะแล้วก็ท่านยังบอกเลยว่าเดิมยางพาราส่งไปที่ตลาดจีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ไปตลาดอื่นๆค่ะแต่ว่าหลังจากที่รัฐบาลมาเปิดตลาด อี ยู ได้ตามมาตรฐาน อี ยู ดี อาร์ การสามารถที่จะรองรับการตรวจสอบย้อนหลังผลผลิตยางพาราที่ตลาดกลางยางพาราสุราษฎร์ธานีสำเร็จเป็นผลให้เกิดความเชื่อมั่นแล้วก็ราคาตอนนี้พุ่งไปที่ร้อยแล้วใช่ไหมถึงเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ
ครับ อืม
ในขณะที่เกษตรกรชาวสวนยางพาราก็ได้บอกว่าก่อนหน้านี้ราคายางพาราตกต่ำหลายคนคิดที่จะขอนยางพาราแล้วก็ไปปลูกพืชชนิดอื่นที่มันได้ราคาดีว่านะเพราะว่ามาแบกรับต้นทุนทั้งค่าปุ๋ยค่าแรงค่าคนงานแล้วมันไม่คุ้มค่ะแต่ว่าตอนนี้พอราคามีการปรับตัวสูงขึ้นถึงร้อยบาทต่อโลเนี่ยก็รู้สึกดีใจที่ทางรัฐบาลให้ความสำคัญกับเกษตรกรชาวสวนยางพาราในการช่วยเหลือครั้งนี้ค่ะที่ช่วยกันผลักดันให้ราคายางมันแตะร้อยแล้ว
อืม ได้ร้อยแล้วนะ
อืมค่ะ
ใจค่ะดีใจมากที่ราคาขึ้น เมื่อปีที่แล้วมันราคาตกมากเกินไป มันไม่พอไม่พอกินกับไม่พอใช้กับค่าใช้จ่ายที่มันมีแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้น
ราคาขึ้นมาขนาดนี้รู้สึกไงบ้าง ก็ก็ดีใจ อืมอันนี้ครับ
อ๋อก็ ขอบคุณนะคะรัฐบาลที่ยังสนใจชาวสวนชาวไร่อยู่ ก็ขอบคุณ ที่ เอ่อหาแนวทางช่วยแก้ไขปัญหา
ตายเลยนะ
บ้านเราเราเป็นคนชาวสวนนะคะ ตัดยางเองเหมือนกัน ดีใจนะคะ ดีใจ แต่ตอนนี้คือปีที่แล้วสองปีที่แล้วคือมีเพียงภาระที่ส่งส่งลูกได้เรียน ก็เลยจะตัดสินใจขนไปแป้งหนึ่งแล้วเหมือนกัน ตอนนี้ก็ ยังอยู่ไม่มาก แต่ก็ดีใจ ว่ารัฐบาลเขา ยื่นมือมา ดูแลราคาของเรานะคะ เลย อันนี้ต้องต้องอนุรักษ์ไว้เราคนใต้ต้องอนุรักษ์ไว้ย่างย่างภาระของเราจะไม่ให้สูญสูญให้ไป นะคะ คือขันเราได้ราคาดีแล้วเราก็ต้องไว้ ต่อ ค่ะขอบคุณหมาค่ะ
อ่ะ